Hello my friend ถึงวัยใช้ชีวิตให้มีความสุขวันนี้ เฮียอยู่ในเรือ วันนี้เฮียจะไปท่าน้ำนนท์ เพื่อไปกินเกาเหลา แล้วก็จะแวะซื้อขนมปังที่เมืองนนท์ กลับมากินที่บ้าน เจอกันนะครับ ริมหาดพระราม 8 ชมวิวสองข้างทางเพลินๆนะครับ นั่งเรือก็เพลินดี เพลินไปอีกแบบ คนชอบนั่งก็เลย ร่มสะดวกดีก็ ไม่แพง 6 บาท ไปกัน ถึงจุดหมายละท่าน้ำนนท์ จริงเฮียมีตัวเลือกช้อย2อย่างนะมีเกาเหลาอยู่2ร้าน ร้าน เกาเหลาเมืองนนท์กับอีกร้านหนึ่งคือ ใกล้ๆกันผมจำชื่อไม่ได้แล้ว ก็ แต่วันนี้เลือกเกาเหลาเมืองนนท์ก็แล้วกัน โอเคเนาะ มาถึงละท่าน้ำนนท์ ตอนนี้เฮียกำลังจะเดินไปร้านกิน เกาเหลาที่ร้าน เกาเหลาเมืองนนท์ หลายคนจะสงสัยด้วยว่า ทำไมเฮีย จะกินอะไรทีต้องดิ้นรนไปไกลๆ นั่งรถนั่งเรือ คือเฮียจะตอบงี้นะมันเป็น วิธีออกกำลังกายของผมอะ ผมเคยลองวิธีออกกำลังกายอย่างอื่นมาหมดแล้วอะไม่ว่าจะเป็นซื้อลู่วิ่งวิ่งที่บ้าน ไปฟิตเนส หรือออกไปวิ่งในสวน มันทำไปทำมาแล้วเราไม่ชอบอะมันก็กลายเป็นว่าเหมือนกับว่าเรามันเป็นภาระที่เราทำแล้วมันไม่สนุก สุดท้ายก็ต้องเลิกไปแล้วก็ไม่ได้ทำ จนมามีคนแนะนำว่าลองทำ คิด ดูสิแล้วก็ลองเดินดูว่า เราจะเดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็เหมือนออกกำลังกายไปในตัวแล้วกลายเป็นเรื่องที่เราชอบเพราะว่าพอเราออกกำลังกายแบบนี้เราเดินแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันทำในสิ่งที่เราชอบอ่ะพอเราชอบมันทำแล้วมันก็ทำได้เรื่อยๆที่จะเล่าอะไรให้ฟังนะ เฮียจากน้ำหนัก86อ่ะ ตอนนี้เมื่อเช้าเฮียชั่งอ่ะเดี๋ยว74แล้วนะ เนี่ยมันได้ผลนะ โอเคใกล้แล้วเกาเหลาละเดี๋ยวเราไปกินเกาเหลาก็แล้วค่อยว่ากันอีกที ขึ้นมาจากท่าน้ำนนท์แล้วก็ เดินตรงมาอย่างเดียวเลย ร้านเกาเหลาอยู่ข้างหน้าละอีกไม่ไกลละ โอเคเจอกันร้านเกาเหลาอีกทีนึง มาถึงละ เหลาเมืองนนท์ ร้านเขาจะแบ่งสองข้างนะ มีทั้ง เนื้อข้างหนึ่งหมูข้างหนึ่ง แล้วแต่ชอบเลย
มีม้ามไส้ส้มต่อ20เกาเหลา100
เกาเหลาเมืองนนท์ แล้วก็ยิ้มหน่อย มาละเกาเหลาเมืองนนท์ นั่งเรือมาไกลเลยเพื่อมาลอง กินเกาเหลาที่นี่ จริงๆตรงนี้มีอยู่สองร้านนะ มีอีกร้านหนึ่งก็เดินเลยมาหน่อยหนึ่งแต่ตรงนี้จะเป็นอีกร้านหนึ่ง วันนี้เฮียกินเกาเหลาพิเศษ ก็ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ ก็ เนื้อชิ้นใหญ่ ชามนี้100 บาท ลองกินกัน เนื้อชิ้นใหญ่นะ เนื้อเปื่อยก็ ไม่ถึงกับเปื่อยมาก ยังพอให้เคี้ยว ไม่เหมือนบางร้านที่ว่า มันจะ เปื่อยเลย อันนี้ก็ไม่ ลองลูกชิ้นนะ
ก่อนเดินออกจากร้าน พวกนี้ในครัว แค่ว่าไทยก่อน บายบายด้วย บายบาย ผมเลยบอกไม่เป็นไร โอ้ โหยั่ว
น้ำซุปที่นี่ก็ไม่ถึงกับเข้มข้นจัดนะลักษณะว่าเหมือนกับ ก็คล้ายๆน้ำใสอ่ะ ก็เครื่องยาจีนก็ไม่แรงไม่ได้กลิ่นอะไร ชิ้นดี ถือว่าอร่อยเลยแหละ กินตรงนี้เสร็จที่จะเดินไปอีกหน่อยหนึ่งตรงนั้นมันจะมีร้านขาย พวก เบเกอรี่ ซื้อเก็บไว้กินที่บ้าน ก็อย่าแปลกใจเวลาเฮียไปกินอะไรที่ไหน ต้องไปกินไกลๆนั่งรถไป เหมือนที่ได้ไปเที่ยวอ่ะ ไปเที่ยวด้วย แล้วก็ ไปหาของอร่อยๆกินด้วย สำคัญเลยนะมันก็ดีกับสุขภาพเราเอง ถ้าเกิดเดินเกียร์หัดออกมาเดินเยอะๆแบบเนี้ย รู้สึกเลยว่าตื่นมาไม่เหมือนเมื่อก่อน ก็ตื่นมาก็เดี๋ยวปวดหัวเดี๋ยว ยังเมื่อยตัวเมื่อยขา เดี๋ยวนี้ไม่มีเลย ตื่นมาสดชื่น โอเคเนาะเดี๋ยวเทกินให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยว ไปเจอกันอีกตรงร้านขายเบเกอรี่ มา จบภารกิจ กินเกาเหลาเมืองนนท์ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว เดินไปข้างหน้านี่ มันจะมีร้านเบเกอรี่อยู่ เดี๋ยว จะไปหาซื้อ พวกของเบเกอรี่พวกเนี้ยกลับไปเก็บไว้ให้เด็กๆกิน นี่เนาะ ถึงละนนท์เบเกอรี่ เดินมาจากท่าน้ำนนท์ ก็ไม่ไกล เดินมาก็ เจอเลย อันนี้ถือเป็นกิมมิคของ เมืองนนท์เลยนะ อร่อย ถูก ไส้เยอะ ของดีเมืองนนท์ เป็นอะไรที่ห้ามพลาด ถ้ามาแล้ว ไม่แวะซื้อนี่โอ้ ผมก็จะมีหลากหลายนะ ที่เฮียชอบอ่ะ เฮียชอบพวกที่เป็นครัวซอง นี่เป็นทวิตเตอร์ที่ผมว่าเป็นเบคอนนี่เฮียก็ชอบ ไส้ที่เนี่ยก็จะเป็นไส้ที่แบบ ใช้ของค่อนข้างดีอ่ะ ไส้กรอกก็เป็นยี่ห้อดีถ้าเฮียจำยี่ห้อเขาไม่ได้นะแต่ว่ารู้ว่าเขาใช้ไส้กรอกยี่ห้อ คือแบบในห้างเลยอ่ะ คือคนมาที่นี่ก็ เรียกว่าซื้อกันเป็นตะกร้าเลย นนท์เบเกอรี่นะฮะ ก็เป็นพวกเค้ก เขาก็มีเยอะ โหในร้านนี้กลิ่นหอมมาก
ชาเขียว
เค้กปอนพี่เลือกเลยค่ะข้างบน120จ้ะ อันไหนจ้าเนี่ยจ้ะ
แล้วไข่เค็มเริ่มเพิ่มมาถึงงานกี่โมง
ที่เป็นที่ขึ้นชื่อของที่นี่คือ เอแคลร์ คุกกี้เขาก็อร่อยนะ อันนี้ถือเป็นของขึ้นชื่อของที่ร้านเขาเลยอ่ะ เป็น เอแคร์ ตอนนี้เฮียเล็งไว้หลายอย่างเลยเดี๋ยวจะกลับไป อันนี้มันเป็นคล้ายๆแบบเป็นพายแต่ว่าเป็นไส้กรอก
ครึ่งนะคะลูกค้า
อันนี้ก็เป็นพวก แซนด์วิช
เอาขนมด้วย
โหร้านนี้ผมบอกเลยยังไงก็ต้องมา คนแน่นทั้งวัน
อยากไปใช้
แล้วก็เฮียก็ช็อปกลับบ้าน
เดี๋ยวจะใส่
จบภารกิจบางส่วน ได้ ขนมปังเบเกอรี่ เยอะแยะเลยกลับบ้าน ถุงนี้ทั้งหมดเลยนะ214 บาท โอ้อย่างเยอะเลยก็ของขายก็ไม่แพง10 บาท20 บาท มาเดินเล่นต่ออีกสักหน่อย <coughs> ไหนก็มาเดินแล้วเมืองนนท์ เดี๋ยวขากลับเฮียจะแวะไปตรง ลงที่ท่าน้ำราชวงศ์ เพื่อจะไปดูว่า ข้าวแกงที่เขาย้ายมาจากวัดตึกอยู่ตรงบริเวณตรงนั้นหรือเปล่า จะไปดู เห็นเนาะ แยก <coughs> เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป ชมตลาดเมืองนนท์ซะหน่อย ไหนก็มาละ เดินเข้ามาในตลาดเมืองนนท์ ก็มีของขายค่อนข้างจะเยอะ ขวามือผมจะเป็นพวกขนมหวาน
ข้าวเหนียวไหมคะโคตรหวานเลยค่ะ ข้าวเหนียวแฟที่หวานมันค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วง
เอาเปล่าเอาเปล่า แมวลูกสามตัวเอาเปล่า
ก็สินค้าก็ <coughs> เหมือนกับทั่วๆไป <coughs> ว้าว เป็นพวกปลาแห้ง โอ้โหตลาดใหญ่ เล่นรอบตลาดไปรอบแล้ว ก็ ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับ ก็ระหว่างทางจะลงกลับไปทางท่าเรือก็ จะมีสินค้าค่อนข้างจะเยอะแยะเลยสองข้างทาง ของก็ไม่แพงนะครับ ไป กลับ ทางลงไปท่าน้ำ ก็ จะมีของขายสองข้างทางอีกเช่นเคย ถือเป็นของหากินยากอีกชนิดหนึ่งนะฮะ <coughs> ที่ว่า จะมีเฉพาะบางพื้นที่เท่านั้นที่เขายังทำกันอยู่ โดยทั่วไปแล้วก็จะหากินไม่ได้แล้ว อันนี้ทำเองป่ะพี่
ทำเองครับ
โอ้ร้านเดี๋ยวนี้อย่างนี้เหลือน้อยแล้วเนาะ
งานมันค่อนข้างจะจุกจิกคนรุ่นใหม่ก็เลยไม่ค่อยทำกัน
เนาะ
ใช่
ผมเห็นที่มีที่บางลำพูแล้วก็มีเดี๋ยวเพิ่งมาเจอที่เนี่ย ที่อื่นก็หากินยากแล้ว
ค่อนข้างจะนับเจ้าทำได้แล้วนะเดี๋ยวนี้
อะไรนะ
ค่อนข้างจะนับเจ้าทำได้แล้วนะว่าขาย
ใช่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  แล้ว ก็จะมีแต่รุ่นพวกผมที่ยังพอ <laughs> ว่ายังไง โอเคผมเอาสักชุดหนึ่งกลับบ้าน
ได้ครับ
โอเคได้เวลากลับละ ผ่านท่าน้ำนนท์ จบภารกิจ ท่าน้ำนนท์ มากินเกาเหลาเมืองนนท์ ซื้อ เบเกอรี่นนท์เบเกอรี่กลับไปกิน ตอนนี้เฮียกำลังเดินมาเพื่อจะไปลงเรือ ก็ ต้องรอเรือสักพัก แต่ยังไม่จบ คลิปแค่นี้นะเดี๋ยวเฮียจะไปต่อที่ ท่าน้ำราชวงศ์ แต่ตอนนี้รับเมืองนนท์จบแค่นี้แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เฮียด้วยนะ เป็นกำลังใจให้เฮียหน่อยขอบคุณครับ